ทางแก้เบาหวาน ถ้าคุณมีไขมันหน้าท้อง หิวบ่อย ขาดพลังงาน มีติ่งเนื้อที่คอ คุณกำลังจะเป็นเบาหวานนะครับ แนะนำฟังคลิปนี้จนจบนะครับ ต่อมั่นใจว่าต่อช่วยคุณได้ แก้วคือร่างกายของคุณ อินซูลินเหมือนฝาขวด ตัวควบคุมน้ำตาลให้คุณ เมื่อคุณเป็นเบาหวาน คุณมีน้ำตาลในกระแสเลือด คุณมีน้ำตาล แต่คุณใช้น้ำตาลไม่ได้ เหมือนฝาที่ปิดอยู่ เมื่อคุณอินซูลินต่ำ เหมือนฝาขวดที่เปิดออก ร่างกายคุณก็ใช้ไขมันพลังงานได้ น้ำตาลในเลือดของคุณก็ค่อยๆลดลง แบบนี้ไงครับ ส่วนใหญ่ตอนเช้าก็กินแบบนี้ใช่ไหมครับ พอคุณกินเข้าไป ร่างกายก็เริ่มหิวบ่อย แล้วก็เหนื่อยง่าย เก็บสะสมพลังงาน แล้วกลางวันคุณก็เริ่มกินต่อ คุณเริ่มกินอาหารกลางวันแล้วก็ขนมสะสมแบบนี้ใช่ไหมครับ พูดง่ายๆร่างกายคุณได้พักตอนเดียวก็คือตอนคุณนอนนี่แหละพีคที่สุดนะครับ ร่างกายคุณเก็บพลังงานมากๆ ในตอนดึกใครเป็นบ้างที่หิวกลางดึกลุกไปหาอะไรกินในตู้เย็น คุณที่พักตอนเดียวก็คือตอนที่คุณตื่นนอน ร่างกายคุณจะเผาผลาญพลังงาน ไฟเบอร์จะเป็นตัวดักจับน้ำตาลทำให้น้ำตาลไม่เข้าสู่กระแสเลือดของคุณ น้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดคุณน้อยมาก เบาหวานของคุณจึงดีขึ้น กินไฟเบอร์ให้พอก่อนมื้ออาหารทุกครั้งนะครับ